รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพุทธธรรมนำปัญญาและดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะรายการพุทธธรรมนำปัญญาเป็นรายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องดีงามของพระพุทธศาสนานะคะเพื่อก่อให้เกิดปัญญาและก็เป็นแนวทางที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้ค่ะท่านผู้ชมคะปัญหายาเสพติดปัจจุบันนี้เราพบเห็นนะคะบ่อยขึ้นนะคะหลายคนกล่าวเช่นนั้นนะคะแต่ว่าปัญหายาเสพติดอย่างที่เราได้ติดตามกันมาตลอดไม่เคยหายไปจากโลกนี้นะคะมีปัญหายาเสพติดนะคะอยู่คู่กันมาตลอดแล้วก็ขณะเดียวกันมีในเรื่องของความสลับซับซ้อนของปัญหาเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นก็เป็นในเรื่องของรูปแบบนะคะที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นวงจรอุบาทไม่ว่าจะเป็นคนผลิตนะคะคนขายคนเสพก็จะวนกันมาแล้วก็นำให้เกิดปัญหาผลกระทบในสังคมของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสังคมนะคะปัญหาอาชญากรรมต่างๆนะคะปัญหาความมั่นคงปัญหาเหล่านี้นะหลายหน่วยงานพยายามช่วยกันในการแก้ไขปัญหาทุกภาคส่วนก็ว่าได้แต่แนวทางที่เราจะช่วยเสริมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตลอดจนป้องกันเรื่องของยาเสพติดธรรมะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราหลายๆคนให้ความสำคัญหลายคนบอกว่าเป็นโจทย์ยากนะเรื่องของธรรมะนะคะที่จะต้องเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหายาเสพติดในเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราเองก็ได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณนะคะท่านพระธรรมวชิระเมธีนะคะเจ้าวาดวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารพระอาจารย์เมตตาเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณอาจารย์ค่ะ
เจริญพรโยมออนอุมาเกษตรพืชผล
เจ้าค่ะ
เจริญพร
อันดับแรกนะคะขอกราบเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์นะคะที่เขาบอกว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยเหมือนเป็นวงจรอุบาท วงจรอุบาทในที่นี้ค่ะท่านเจ้าคุณอาจารย์อยากจะให้ท่านผู้ชมเข้าใจตรงกันในปัญหายาเสพติดอย่างไรเจ้าคะ
แม้เราจะตระหนักรู้กันมาตั้งนมตั้งนานแล้วว่าปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาในระดับชาติระดับโลกก็ว่าได้
ค่ะ
แต่ก่อนๆมาเนี่ยมันอาจจะเหมือนหนึ่งว่าไกลตัว
อือฮึ
ก็คือลูกบ้านนั้นคนนี้ ไปพลาดพลั้งเสพอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เป็นเหตุให้ถูกดำเนินการตามกฎหมายบ้างหรือมีปัญหาด้านอื่นๆตามมาเมื่อก่อนเนี่ยมันใกล้ตัวโยมอาตมาเล่าให้ฟังมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็เกิดขึ้นมากแต่ว่าเราเนี่ยสัมผัสกับคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย ผู้ปกครองหลายๆคนเวลาลูกบุตรหลานแล้วกันบุตรหลานมันไปเพียงพล้ำอย่างเนี้ยแล้วก็มีทางฝ่ายความมั่นคงทางฝ่ายบ้านเมือง
อะฮะ
เขาก็มาเหมือนสืบทราบมาติดต่อมาสอบถามเนี่ยก็มักจะไม่ให้ความร่วมมือ
อ๋อ
ก็มักจะปกปิดเพราะว่าเกรงว่าลูกบุตรหลานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะถูกจับถูกนั่นนู่นนี่ไป
เจ้าค่ะ
ต่อมาภายหลังเนี่ยกฎบัตรกฎหมายก็มีการยืดหยุ่น
อือฮึ
มีการเอื้อ เพื่อแสดงให้เห็นว่า พวกคนที่เขาเพียงพล้ำไปแล้วเนี่ย ส่วนมากเขาจะเพียงพล้ำตั้งแต่อายุยังไม่มากวุฒิภาวะยัง
อืม
ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักเนี่ย
ค่ะตั้งแต่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่น
เมื่อก่อนเนี่ย เป็นอย่างนั้นแต่ต่อมาภายหลังกฎบัตรกฎหมายก็ตามสภาพสังคมก็ตามพร้อมที่จะให้เขากลับตัว
อือฮึ
พร้อมที่จะช่วย อาตมาได้ฟังโยมคนหนึ่งเป็นโยมแม่ เป็นโยมแม่ของคนที่เขาเพลียงพล้ำ ติดยา
อ๋อเจ้าค่ะ
ช่วงหลังมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโยมแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะถ้าอายุมากเนี่ยเขาจะได้เบี้ยคนชรา
อาใช่ค่ะ
โยมนึกออกนะมันก็ไม่ได้มากนักแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ภาครัฐจะเอื้ออาทรจะขวนขวายดูแลเป็นสวัสดิการส่วนหนึ่ง แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยพอลูกหลานเขาอยากยา เขาต้องการเนี่ยและเขาก็ทราบว่าปู่ย่าตายายก็ตามพ่อแม่ก็ตามที่อายุมากๆแล้วเนี่ยท่านจะมีเบี้ยคนชราเขาก็ไปหาแล้วโยมก็ซ่อน โยมก็ซ่อนเขาก็ไปหาโยมก็ซ่อนบางทีโยมไปเห็นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ ลูกหลานที่เขาพลาดพลั้งเนี่ย ก็ดื้อรั้น ก็คือแล้วบางครั้งก็เกิดผลักบางครั้งก็เกิดล้มบางครั้งก็เกิดไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ทำร้ายผู้บังเกิดเกล้า
อืม อือฮึ
ยุคปัจจุบันเนี่ย ปัญหาและโทษภัยมันจึงมาใกล้ตัว
อือฮึ
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะส่งเสริม
ค่ะ
แต่มันอยู่ใกล้ตัวเพราะฉะนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้รับผลกระทบในคนที่เขาเพลี่ยงพล้ำถึงระดับจิตเวช
ใช่ อ๋อค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยสังคมโดยเฉพาะผู้ปกครองประมาณนี้ก็ให้ความร่วมมือเพิ่มขึ้นขอให้ตระหนักอย่างนี้เถอะ
ค่ะ ค่ะ
คนเราเกิดมาเนี่ยมันก็มีผิดมีถูกมีเดินไปตรงมีเดินไปเฉียงด้วยกันทั้งนั้นเพราะไม่มีใครที่วิเศษไปฝ่าใครสักเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ขอให้เราเนี่ยช่วยกันโอบอุ้มกันและตระหนักถึงผลเสีย แล้วก็รู้ถึงการแก้ไขว่าเราต้องเข้าสู่ครรลองอย่างไรมันพอจะแก้ไขได้เรื่องนี้ต้องให้สังคมยอมรับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ผู้ปกครองที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นให้ช่วยกันยอมรับ
อือฮึ
นะอันนี้คือปัญหา
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อาตมา ได้ร่วมกันกับส่วนราชการหลายภาคส่วน
อือฮึ
ทำโครงการรักษาบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
เจ้าค่ะ
โดยมีหลักๆก็คือมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปส.ทำนองอย่างเงี้ยร่วมกันหลายๆภาคส่วน
เจ้าค่ะ
มีเคสหนึ่งอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆอันนี้เราฉายภาพรวมๆก่อนว่า
ค่ะค่ะ
มีเคสหนึ่งคือโยมแม่ พามาเพราะเรารับ73คนรุ่นนี้
พามาบำบัดเหรอเจ้าค่ะอ๋อ
บำบัด ใช้ ทฤษฎี FAST Model
อือฮึ
คนที่ดูแลก็คือจะเป็นแพทย์พยาบาลตำรวจทหารอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็ผู้อำนวยการ ศูนย์ ธัญญารักษ์
อ๋อ
นะฮะซึ่งบำบัดรักษาโรคนี้โดยตรงเนี่ยผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้ติดยา
อาจารย์หมอเนี่ยแล้วก็พยาบาลลงไปช่วยดูแล
ค่ะ
ทฤษฎีนี้ใช้3เดือน เป็นอย่างน้อยทุกอย่างอยู่ในการประเมินของแพทย์
อ๋อ
แล้วก็หลักๆเลยเอาแรงๆเลยยาแรงเลยเอาแบบจิตเวชมาเยอะหลายท่าน แสดงให้เห็นว่าโยมเนี่ยโยมที่เขาพลาดพลั้งเนี่ย
ค่ะ
คุมตัวเองไม่ได้เลยก้าวร้าว
อืม
แสดงออกแบบมันเบลอนะโยม
ค่ะค่ะ
มันเบลอเนี่ยเราฉายภาพเบื้องต้นขนาดนี้เราก็จะรู้เลยว่าถ้าเราพลาดพลั้งไปเนี่ย
อือฮึ
มันเกือบสูญเสียทั้งชีวิตแห่งความเป็นปกติเลย
อือฮึ
แล้วถ้าเราไม่กีดกันหรือประคับประคองหรือทำยังไงก็ได้ให้ลูกหลานเนี่ย ห่างจากสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะพึงทำได้เนี่ยเดี๋ยวปัญหามันจะไปเกิดขึ้นและมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างหนีไม่พ้น
กลายเป็นวงจรอย่างที่
มันเป็นวงจรเข้าไปใน family แล้ว
ท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าเลยนะคะอืม
เป็นเข้าไปใน family แล้วทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ทำร้ายปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ลูกเต้าก็จำไม่ได้
อือฮึอืม
มีกรณีหนึ่งที่เขาเข้ามาบำบัดรักษาเราพูดแล้วก็สะเทือนใจเหมือนกัน
ทำไมเจ้าคะ
โยมแม่เป็นคนพามาแล้วก็บีบคอโยมแม่ นะตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ตัว